สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนวันนี้วิชาประวัติศาสตร์ เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยธนบุรี ซึ่งได้แก่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูเรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องของประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2310 ไปจนถึงพุทธศักราช 2325 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี มีพระนามเดิมว่าสินเป็นบุตรของนายอากรบ่อนเบี้ย เชื้อสายจีนชื่อนายไหฮอง ส่วนมารดาชื่อนางนกเอี้ยง ซึ่งเป็นคนจีนที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในกรุงศรีอยุธยา เกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ครั้นต่อมาบิดามารดาได้ยกเด็กชายศิลป์ให้เป็นบุตรบุญธรรมของเจ้าพระยาจักรี ซึ่งเป็นขุนนางไทย ภาพทางซ้ายมือก็คือภาพพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่ออายุได้10 ขวบ เจ้าพระยาจักรีนำเด็กชายสิงห์เข้าฝากเรียนหนังสือในสำนักของพระอาจารย์ทองดีวัดโกษาวาสต่อมาได้เข้าถวายตัวรับราชการเป็นมหาดเล็ก อยู่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ภาพทางซ้ายมือคือภาพถวายตัวรับราชการ นายศิลป์ได้ศึกษาหาความรู้จนเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ต่อมาเจ้าพระยาจักรีได้นำไปถวายตัวรับราชการจนมีอายุได้ 20 ปีบริบูรณ์ เจ้าพระยาจักรีจึงได้จัดการอุปสมบทกับอาจารย์ทองดีณวัดโกษาวาสและบวชอยู่นานถึง3 พรรษา เมื่อทรงลาสิกขาบทออกมาทรงรับราชการเป็นมหาดเล็ก จนถึงสมัยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตโปรดให้เลื่อนตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัดไปรับราชการอยู่ที่เมืองตาก ต่อมาได้เลื่อนเป็นพระยาตากและพระยาวชิรปราการ เจ้าเมืองกำแพงเพชรตามลำดับ ภาพทางขวามือคือภาพย้ายเข้าพระนคร สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญดังนี้ 1. ด้านการกอบกู้เอกราชของชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2309 พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในสมัยพระเจ้าเอกทัตและได้เสียกรุงแก่พม่าเป็นครั้งที่สองในพุทธศักราช 2310 เหตุการณ์ในกรุงศรีอยุธยาขณะนั้นเกิดความระส่ำระสาย ทหารพม่าได้ล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ พญาตากเห็นว่าคงสู้พม่าไม่ได้แล้ว จึงนำทหารจำนวนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมพม่าออกมา ภาพทางขวามือคือภาพฝ่าวงล้อมพม่า และได้รวบรวมกำลังอยู่ที่เมืองจันทบุรี ซึ่งเมืองจันทบุรีเป็นเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีไม้ที่นำมาต่อเรือได้เป็นจำนวนมาก เมื่อเตรียมกองกำลังพร้อมแล้ว ก็ยกทัพกลับไปตีพม่าที่กรุงศรีอยุธยา ทัพของพญาตากสามารถตีทัพพม่าจนแตกพ่ายไป พระยาตากสามารถรวบรวมผู้คนกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาจากพม่าได้ภายในเวลา 7 เดือน ภาพทางซ้ายบน ภาพแรกก็คือยึดเมืองจันทบุรี ภาพทางซ้ายมือด้านล่างคือกู้ชาติคืน 2 ด้านการสร้างและสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง หลังจากได้กอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนจากพม่าได้แล้ว พระองค์ทรงเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาถูกพม่าเผาผลาญเสียหายมาก และยากที่จะฟื้นฟูให้เจริญเหมือนเดิมได้ พระองค์จึงย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงธนบุรี แล้วทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 ครองกรุงธนบุรีอยู่ 15 ปี นับว่าเป็นกษัตริย์พระองค์เดียวที่ปกครองกรุงธนบุรี 3 ด้านการสร้างความมั่นคงแก่บ้านเมือง เมื่อตั้งราชธานีใหม่แล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างความมั่นคงแก่บ้านเมือง ด้วยการจัดระเบียบการปกครองให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยยึดรูปแบบการปกครองที่ใช้ในสมัยอยุธยา และรวบรวมบ้านเมืองให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยปราบปรามก๊กหรือชุมนุมต่างๆ เช่น ชุมนุมเจ้าพิมาย ชุมนุมเจ้าพิษณุโลก ชุมนุมเจ้าพระฝาง ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ตามหัวเมือง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงใช้เวลานานถึง 3 ปี ระหว่างพุทธศักราช 2311 ไปจนถึงพุทธศักราช 2313 จึงสามารถปราบชุมนุมต่างๆได้ภาพทางซ้ายมือด้านบนก็คือปราบปรามชุมนุมต่างๆ ภาพซ้าย ภาพแรกก็คือชุมนุมพระเจ้าฝาง ภาพทางขวามือก็คือชุมนุมเจ้าเมืองพิษณุโลก ภาพซ้ายด้านล่างคือชุมนุมเจ้าเมืองนครศรีธรรมราช ภาพทางขวามือด้านล่างคือชุมนุมเจ้าพิมาย ภาพด้านล่างก็คือพระเจ้าตากปราบชุมนุมต่างๆ และยังต่อสู้รบกับพม่าเพื่อป้องกันบ้านเมืองอีกหลายครั้งเช่นการรบที่บางกุ้ง เมืองสมุทรสงคราม การรบที่บางแก้วเมืองราชบุรี และสามารถขับไล่พม่าออกจากล้านนา โดยส่งทัพไปตีเชียงใหม่จนได้รับชัยชนะ นับเป็นการทำสงครามครั้งสุดท้าย ระหว่างไทยกับพม่าในสมัยธนบุรี นอกจากนี้ยังทำศึกกับเขมรลาวเพื่อขยายอาณาเขต และสร้างความมั่นคงให้กับราชอาณาจักรในระยะเวลา 15 ปีของสมัยธนบุรี ได้ทำสงครามกับพม่าถึง 10 ครั้ง ภาพซ้ายด้านบนก็คือรบกับพม่าที่บางกุ้งเมืองสมุทรสงคราม ภาพซ้ายด้านล่างก็คือรบกับพม่าที่บางแก้วราชบุรี 4. ด้านเศรษฐกิจ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงฟื้นฟูเศรษฐกิจ จากภาวะขาดแคลนอาหารด้วยการสละ พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ซื้อข้าวสารจากพ่อค้าชาวจีน ในราคาที่สูงมากเพื่อจูงใจให้พ่อค้านำข้าวมาขายมากขึ้นจนเพียงพอต่อความต้องการของประชาชน ส่งผลให้ราคาข้าวถูกลง และในช่วงปลายสมัยธนบุรี ทรงส่งเสริมให้ทำนาปีละ2 ครั้ง เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนข้าว เศรษฐกิจจึงฟื้นตัวขึ้น 4. ด้านศาสนา ทรงรวบรวมพระไตรปิฎก ทรงสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถาน ทั้งในพระพุทธศาสนาเช่น วัดระฆังโฆสิตาราม วัดอรุณราชวราราม พระองค์ทรงจัดระเบียบพระสงฆ์ในหัวเมือง โดยจัดตั้งคณะสงฆ์ไปปกครองสงฆ์ตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในหัวเมือง ภาพทางซ้ายมือด้านบนคือภาพวัดระฆังโฆสิตาราม ภาพทางซ้ายมือด้านล่างก็คือภาพวัดอรุณราชวราราม 5. ด้านการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม พระองค์ทรงส่งเสริมการประพันธ์วรรณกรรม เช่น พระราชนิพนธ์บทละครเรื่องรามเกียรติ์ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดงานสมโภช ตลอดจนการละเล่นต่างๆ เช่นการสมโภชหรือฉลองพระแก้วมรกต เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่ราษฎร ภาพทางขวามือก็คือหนังสือบทละครเรื่องรามเกียรติ์ ภาพทางซ้ายมือด้านล่างก็คือการแสดงบทละครเรื่องรามเกียรติ์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ฟังเรื่องประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยอยุธยาซึ่งได้แก่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปแล้ว หวังว่าคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจสามารถไปดูคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ